ด้านป่าไม้อยู่แล้วครับ เราก็จะนำไปเทียบกับ พอหลังจากทางแลบทำแล้วอ่ะ
แต่ละปีกรมป่าไม้ได้มอบหมายให้นักวิจัยห้องปฏิบัติการระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการทรัพยากรป่าไม้ภาควิชาการจัดการป่าไม้คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทำข้อมูลสภาพพื้นที่ป่าไม้จากภาพดาวเทียมเพื่อสรุปการเปลี่ยนแปลงของผืนป่าของประเทศไทยตั้งแต่ปี 2556 และต่อเนื่องทุกปีผลการสำรวจปีล่าสุดปี 2566 พบทิศทางของพื้นที่ป่าไม้ลดลงถึงหลักแสนไร่มากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมา
เรามีอยู่2ประเด็น นะครับประเด็นแรกก็คือการลดลงของพื้นที่ป่าไม้เนื่องจากการ นะครับเปลี่ยนสภาพจากพื้นที่ป่าไม้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมหรือในส่วนของการพัฒนา นะครับในเรื่องของ อาคารสถานที่แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีพื้นที่ป่าไม้อยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็เสียหายไปจาก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยเช่นเดียวกันนะครับไฟป่าก็ยังเป็นกรณีที่ทำให้พื้นที่ป่าลดลงข้อมูลภาพดาวเทียมเนี่ยสามารถตรวจจับได้นะครับที่ความละเอียด10 เมตร นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง ที่เราโหลดมาให้เป็น
แผนที่แสดงให้เห็นว่าสีแดงเข้มคือพื้นที่ป่าไม้สมบูรณ์สีชมพูคือพื้นที่เกษตรกรรมแต่หากเปรียบเทียบปีย้อนหลังๆแล้วพบว่าเป็นกลุ่มสีเทาเท่ากับว่าเป็นการบุกรุกเพิ่มเติม
ถ้าเราพบว่าปีที่แล้วแดงอย่างนี้ ปีนี้เกิดช่องนี้เกิดขึ้นในตำแหน่งเดียวกันก็แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราจะรายงาน กลับไปยังที่กรมป่าไม้ให้เขาไปตรวจ
อันนี้คือพื้นที่ภาคเหนือ เปรียบเทียบย้อนหลังแม้ว่าพื้นที่ป่าไม้จะลดลงแต่ก็เชื่อว่ายังอยู่ในระดับที่หยุดยั้งควบคุมได้จากปี 2561 อยู่ที่ 31.68% และปี 2565 อยู่ที่ 31.57%
เจตนาของห้องปฏิบัติการในการจัดทำพื้นที่ไม่ได้ต้องการให้ข้อมูลนี้ไปส่งผลลบ ต่อบุคคล หรือองค์กรนะ แต่เราต้องการให้ทุกภาคส่วนของประเทศไทย ได้ทราบตัวเลขที่แท้จริงด้วยความเป็นกลางและมาตรฐานทางวิชาการเราตรวจพบอยู่ตอนนี้นะครับว่ายังเป็นทิศทางการลดลงของพื้นที่ป่าไม้อยู่เช่นเดียวกันแล้วก็อยากให้รอประกาศจากทางกรมป่าไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่น่าจะเป็นประมาณช่วงต้นเดือนมกราคม
ต้องติดตามต่อไปว่ามาตรการที่ผ่านมามีการดำเนินการแล้วได้ผลหรือไม่มีส่วนใดต้องทบทวนรวมถึงปัจจัยใดบ้างที่ต้องเตรียมรับมือเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อม รอไม่ได้ ข้อมูลการสรุปพื้นที่ป่าอย่างเป็นทางการคงต้องรอกรมป่าไม้นะครับแต่ว่าโจทย์ใหญ่ที่เราทุกคนต้องร่วมมือกันก็คือการเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้40%ก็คือ
ค่ะ
129 ล้านไร่นะครับตอนนี้มีเท่าไหร่ทราบไหมฮะ
อืม เท่าไหร่คะ
102 ล้านไร่ครับ
โอ้โห อีก 20 เลยเหรอ
ค่ะ
อีก 20 ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ต้องรอสรุปอาจจะต้องรอก่อน แต่ไอ้ที่ไม่ต้องรอคือลงมือทำในการปลูกเลยนะคะ
ช่วยกัน
ขอบคุณมากค่ะบอย
ช่อง 7 HD
ทีวีเพื่อคุณ